ไซฟูดีนมาตรงนี้สลันโอ้โหให้เพื่อนวิ่งจังหวะนี้ โอ้โห เพื่อนแทบร้องครับจังหวะนี้กฤษดาอุดินตา
โอ้นี่ครับเป็นจังหวะที่สรันศรีเดชครับพยายามจะแทงบอลให้เพื่อนนะครับแต่ก็ ดีครับจะได้เป็นลูกทุ่มครับ
ดู จังหวะทุ่มอีกครั้งครับ แล้วกระชากมาจังหวะนี้ โอ้โห เป็นลูกทุ่มครับเป็นลูก เตะมุมของโรงสีแม่ใจครับ ข้างในตรงกรอบเขตโทษก็มีสิทธิดาสิงหราชกับสรันนะครับ ถือว่ากลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งนะครับสำหรับฟุตบอลของพะเยาแม้ว่า 5 เกมที่ผ่านมาผลงานยัง ไม่ค่อยเข้าตาเท่าไหร่นะครับแต่ว่ามี3คะแนนครับได้ลุ้นเกมนี้ ถ้าชนะมี6เลยเปิดเข้าซ้ายเข้ามาแล้วดูสลันจังหวะนี้สลันกดแล้วบอลติดบล็อกเอ้า เล่นต่อนะครับสลัน ร้องใหญ่เลยแล้ว ดูยังมงเคลียร์เข้ามาครับสิริพงษ์อินตะ แล้ว50สไลด์จังหวะนี้ เป็นลูกทุ่มของโรงสีครับ
พยายามจะ ให้หน้าเป้าอย่างสรันศรีเดชครับ ได้จบสกอร์โอ้โหจังหวะสุดท้ายนี่โดนบล็อกไปก่อนครับ ยังครองบอลได้ดีกว่าในช่วง3 นาทีแรกนะครับทาง โรงสีแม่ใจชนะโชติวัฒน์นะครับจังหวัดพะเยา
ครับดูบอล 1-2 ลูกนี้ แล้วคืนมาเบิ้ลมาจะโอ้โหเสียบอลตรงกลางสนามลูกนี้ดูจังหวะโต้กลับของกำแพงเพชรโอ้โห มาลูกนี้ให้วิ่งแข่งทันหรือเปล่าโอ้โหไม่ทันครับ เสียบอลตรงกลางไม่ดีครับ โรงสีแม่ใจ
โดนทางด้านกำแพงเพชร FC นี่สวนบอลไวนะครับ ดีครับที่ยัง รับได้เหนียวแน่นครับทาง โรงสีแม่ใจครับ
บอลออกมาแล้วเปิดลูกนี้ตัดมาเอ้าโมยกมือไม่ได้แล้วจับเฟิร์สทัชจังหวะแรกแล้วกดด้วยซ้ายลูกนี้โอ้ย ทำงานไปไกลครับกฤษดาอุนินตามีจังหวะทักทายแล้วนะครับ
ไม่ต้องเสียเสียไหม
เป็นจังหวะทักทายก่อนเลยครับของทางโรงสีแม่ใจนะครับจากทางด้านกฤษดานะครับ คุณอินตาหมายเลข13นะครับ บอลจากทางด้านซ้ายนะครับ แล้วดูครับหักเข้าซ้ายลูกนี้โอ้โห
นะครับ
แต่ยัง
มาขึ้น ออกมาเป็นสายชิ้นได้ไหม
ได้เช็คระยะครับ กฤษดา